เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะในวันนี้ครับจะมีแพ็กเกจซื้อเพชรได้ของตกแต่งเข้ามาใหม่เนาะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็แพ็คนี้นะฮะจะอยู่ยาวนะครับตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมจนถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเลยนะครับไปดูกันเลยไปแพ็คแรกนะครับผมเป็นโคมตะเกียงนะฮะฤดูใบไม้ร่วงเนาะนะครับก็เป็นตะเกียงลูกโอ๊กนะครับผมเนาะก็จะมาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับเราจะได้หนึ่งร้อยสามสิบเพชรนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินจริงนะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเนี่ยนะฮะต่อมานะครับผมก็เป็นสุนัขจิ้งจอกนะฮะที่ยืนอยู่บนยืนอยู่บนตอไม้นะครับผมเนาะก็เป็นเอ่อรูปปั้นสลักรูปปั้นแกะสลักเอ่อสุนัขจิ้งจอกเนาะนะครับก็มีเอ่อใบไม้ร่วงเต็มเลยนะครับก็จะมาในราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะแล้วก็จะได้เพชรสองร้อยเจ็ดสิบห้าเม็ดนั่นเองนะครับแพ็คสุดท้ายนะครับผมจะเป็นต้นไม้นะฮะลูกโอ๊กเนาะนะครับเป็นต้นไม้แห้งนะฮะก็จะมาในราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะก็เราจะได้ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าราคาที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนั้นเนี่ยเป็นแค่ราคาประมาณเท่านั้นนะฮะก็เออผมแปลงค่าเงินนะครับมาจากเออสหรัฐอเมริกาเนาะนะครับบางทีเนี่ยมันเข้ามาในตัวเกมเนี่ยราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันได้นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับใครสนใจแพ็คไหนก็อย่าลืมจัดกันได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย